หมวดที่แปด ว่าด้วยปฏิจจสมุปบาทเกี่ยวกับความเป็นพระพุทธเจ้า ทรงเดินตามรอยแห่งพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆดูก่อนภิกขุทั้งหลายครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ความปริวิตกอันนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า สัตว์โลกนี้หนอถึงแล้วซึ่งความยากเข็ญ ย่อมเกิดย่อมแก่ย่อมตายย่อมจุติและย่อมอุบัติ ก็เมื่อสัตว์โลกไม่รู้จักอุบายเครื่องออกไปพ้นจากทุกข์คือชรามรณะแล้ว การออกจากทุกข์คือชรามรณะนี้จักปรากฏขึ้นได้อย่างไร ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอชรามรณะจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะชาตินั่นแลมีอยู่ชรามรณะจึงได้มี เพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอชาติจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีชาติดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะภพนั่นแลมีอยู่ชาติจึงได้มี เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอภพจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีภพดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะอุปทานนั่นแลมีอยู่ภพจึงได้มี เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนออุปทานจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะตัณหานั่นแลมีอยู่อุปทานจึงได้มี เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอตัณหาจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะเวทนานั่นแลมีอยู่ตัณหาจึงได้มี เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอเวทนาจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะผัสสะนั่นแลมีอยู่เวทนาจึงได้มี เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอผัสสะจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะสลายตนะนั่นแลมีอยู่ผัสสะจึงได้มี เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอสลายตนะจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะนามรูปนั่นแลมีอยู่สลายตนะจึงได้มี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่าเมื่ออะไรมีอยู่หนอนามรูปจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะวิญญาณนั่นแลมีอยู่นามรูปจึงได้มี เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่าเมื่ออะไรมีอยู่หนอวิญญาณจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะนามรูปนั่นแลมีอยู่วิญญาณจึงได้มี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า วิญญาณนี้ย่อมเวียนกลับจากนามรูปย่อมไม่เลยไปอื่น ด้วยเหตุเพียงเท่านี้สัตว์โลกนี้พึงเกิดบ้างพึงแก่บ้างพึงตายบ้างพึงจุติบ้างพึงอุบัติบ้าง ข้อนี้ได้แก่การที่เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ดวงตาเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่าความเกิดขึ้นพร้อมความเกิดขึ้นพร้อมดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอชรามรณะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งชรามรณะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะชาตินั่นแลไม่มีชรามรณะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งชาติจึงมีความดับแห่งชรามรณะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่าเมื่ออะไรไม่มีหนอชาติจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งชาติดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะภพนั่นแลไม่มีชาติจึงไม่มี เพราะความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอภพจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งภพดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะอุปทานนั่นแลไม่มีภพจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอุปทานจึงมีความดับแห่งภพดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนออุปาทานจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งอุปาทานดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะตัณหานั่นแลไม่มีอุปาทานจึงไม่มี เพราะความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอตัณหาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งตัณหาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะเวทนานั่นแลไม่มีตัณหาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอเวทนาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งเวทนาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะผัสสะนั่นแลไม่มีเวทนาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอผัสสะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งผัสสะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะสลายตนะนั่นแลไม่มีผัสสะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอสลายตนะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งสลายตนะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะนามรูปนั่นแลไม่มีสลายตนะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอ นามรูปจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งนามรูปดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะวิญญาณนั่นแลไม่มีนามรูปจึงไม่มี เพราะความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่าเมื่ออะไรไม่มีหนอวิญญาณจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งวิญญาณดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะนามรูปนั่นแลไม่มีวิญญาณจึงไม่มี เพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งวิญญาณดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความรู้แจ้งนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า หนทางเพื่อการตรัสรู้นี้อันเราได้ถึงทับแล้วแล ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ เพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายดวงตาเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่าความดับไม่เหลือความดับไม่เหลือดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษเที่ยวไปในป่าทึบเกิดพบรอยทางซึ่งเคยเป็นหนทางเก่า ที่มนุษย์แต่กาลก่อนเคยใช้เดินแล้ว บุรุษนั้นจึงเดินตามทางนั้นไป เมื่อเดินไปตามทางนั้นอยู่ได้พบซากนครซึ่งเป็นราชธานีโบราณ อันมนุษย์ทั้งหลายแต่กาลก่อนเคยอยู่อาศัยแล้ว เป็นที่อันสมบูรณ์ด้วยสวนสมบูรณ์ด้วยป่าไม้สมบูรณ์ด้วยสระโบกขรณีมีซากกำแพงล้อมมีภูมิภาคน่ารื่นรม ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นบุรุษนั้นเข้าไปกราบทูลแจ้งข่าวนี้แก่พระราชาหรือแก่มหาอมาตย์ของพระราชาว่า ขอท้าวพระกรุณาจงทรงทราบเถิด ข้าพเจ้าเมื่อเที่ยวไปในป่าทึบได้เห็นรอยทางซึ่งเคยเป็นหนทางเก่า ที่มนุษย์แต่กาลก่อนเคยใช้เดินแล้ว ข้าพเจ้าได้เดินตามทางนั้นไป เมื่อเดินไปตามทางนั้นอยู่ได้พบซากนครซึ่งเป็นราชธานีโบราณ อันมนุษย์ทั้งหลายแต่กาลก่อนเคยอยู่อาศัยแล้ว เป็นที่อันสมบูรณ์ด้วยสวนสมบูรณ์ด้วยป่าไม้สมบูรณ์ด้วยสระโบกขรณีมีซากกำแพงล้อมมีภูมิภาคน่ารื่นรม ขอพระองค์จงปรับปรุงสถานที่นั้นให้เป็นนครเถิดพระเจ้าข้าดังนี้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นพระราชาหรือมหาอมาตย์ของพระราชานั้นจึงปรับปรุงสถานที่นั้นขึ้นเป็นนคร สมัยต่อมา นครนั้นได้กลายเป็นนครที่มั่งคั่งและรุ่งเรืองมีประชาชนมากเกลื่อนกล่นด้วยมนุษย์ ถึงแล้วซึ่งความเจริญไพบูลย์นี้ฉันใด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้น เราได้เห็นแล้วซึ่งรอยทางเก่าที่เคยเป็นหนทางเก่า อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในกาลก่อนเคยทรงดำเนินแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็รอยทางเก่าที่เคยเป็นหนทางเก่า อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในกาลก่อนเคยทรงดำเนินแล้วนั้นเป็นอย่างไรเล่า นั่นคืออริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเทียวได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนี้แลรอยทางเก่าที่เป็นหนทางเก่า อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในกาลก่อนเคยทรงดำเนินแล้ว เรานั้นก็ได้ดำเนินไปตามแล้วซึ่งหนทางนั้น เมื่อดำเนินไปตามอยู่ซึ่งหนทางนั้น เราได้รู้ยิ่งเฉพาะแล้วซึ่งชรามรณะ ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ เรานั้นก็ได้ดำเนินไปตามแล้วซึ่งหนทางนั้น เมื่อดำเนินไปตามอยู่ซึ่งหนทางนั้นเราได้รู้ยิ่งเฉพาะแล้วซึ่งชาติซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติ ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติ เราได้ดำเนินไปแล้วซึ่งหนทางนั้น เมื่อดำเนินไปตามอยู่ซึ่งหนทางนั้นเราได้รู้ยิ่งเฉพาะแล้วซึ่งภพ ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพ ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งภพ ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภพ เราได้ดำเนินไปแล้วซึ่งหนทางนั้น เมื่อดำเนินไปตามอยู่ซึ่งหนทางนั้นเราได้รู้ยิ่งเฉพาะแล้วซึ่งอุปาทาน ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปาทาน ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน เราได้ดำเนินไปแล้วซึ่งหนทางนั้น เมื่อดำเนินไปตามอยู่ซึ่งหนทางนั้นเราได้รู้ยิ่งเฉพาะแล้วซึ่งตัณหา ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตัณหา ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตัณหา เราได้ดำเนินไปแล้วซึ่งหนทางนั้น เมื่อดำเนินไปตามอยู่ซึ่งหนทางนั้น เราได้รู้ยิ่งเฉพาะแล้วซึ่งเวทนา ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา เราได้ดำเนินไปแล้วซึ่งหนทางนั้น เมื่อดำเนินไปตามอยู่ซึ่งหนทางนั้นเราได้รู้ยิ่งเฉพาะแล้วซึ่งผัสสะ ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสสะ ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ เราได้ดำเนินไปแล้วซึ่งหนทางนั้น เมื่อดำเนินไปตามอยู่ซึ่งหนทางนั้น เราได้รู้ยิ่งเฉพาะแล้วซึ่งสลายตนะ ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะ ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ เราได้ดำเนินไปตามแล้วซึ่งหนทางนั้น เมื่อดำเนินไปตามอยู่ซึ่งหนทางนั้น เราได้รู้ยิ่งเฉพาะแล้วซึ่งนามรูปซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งนามรูป ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูป เราได้ดำเนินไปตามแล้วซึ่งหนทางนั้น เมื่อดำเนินไปตามอยู่ซึ่งหนทางนั้น เราได้รู้ยิ่งเฉพาะแล้วซึ่งวิญญาณ ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณ ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ เราได้ดำเนินไปตามแล้วซึ่งหนทางนั้น เมื่อดำเนินไปตามอยู่ซึ่งหนทางนั้นเราได้รู้ยิ่งเฉพาะแล้วซึ่งสังขารทั้งหลาย ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขาร ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เรานั้นครั้นรู้ยิ่งเฉพาะแล้วซึ่งหนทางนั้น ได้บอกแล้วแก่ภิกขุ ภิกขุณี อุบาสก อุบาสิกาทั้งหลาย ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย พรหมจรรย์นี้ที่เรากล่าวบอกแล้วนั้น ได้เป็นพรหมจรรย์ตั้งมั่นและรุ่งเรืองแล้ว เป็นพรหมจรรย์แผ่ไพศาล เป็นที่รู้แห่งชนมาก เป็นปึกแผ่นแน่นหนา จนกระทั่งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายสามารถประกาศได้ด้วยดีแล้ว